สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง mirof tarot กับแม่มดน้อยมิรอฟกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กิ๊กก็มี pick a card มาฝากเหมือนเดิมค่ะ กับตอนที่มีชื่อว่า ช่วงนี้คุณมีโชคอะไรค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กิ๊กมีทั้งหมดห้ากอง นี่กองแรกเป็น นี่ค่ะ ดอก IRIS สองค่ะ COREOPSIS สามค่ะ FALSE INDIGO สี่ค่ะ MAGNOLIA และสุดท้ายค่ะ อุ้ย ASTERS ทวนนะคะ ก็จะมีดอก IRIS COREOPSIS FALSE INDIGO MAGNOLIA และ ASTERS ค่ะ ให้เวลาทุกคนเลือก ห้า วินาทีด้วยกันนะคะ กิ๊กจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว IRIS นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าช่วงนี้ ชาว IRIS มีโชคอะไรค่ะ ไพ่ที่ชาว IRIS ได้นะคะ ก็จะมีใบแรกเป็น โอเค Queen of Cups Two of Cups Eight of Cups Eight of Pentacles อืมแปดดาบอ้าวหัวกราบนะคะ The Universe Two of Wands แล้ว Queen of Swords ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าช่วงนี้เราดูนะ ชาว IRIS อะกิ๊กว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับแบบของกำนัล ของฝากจากคนที่คุณรัก คือมีโชคทางด้านของจากคนที่คุณรักนะคะ หรืออ่ะแฟน สองคือคนคุย คือเป็นคนที่คิดกับคุณแบบชู้สาวอะ <laughs> เพราะว่าลักษณะความเป็นถ้วยค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้วยเนี่ยมันแทนความรู้สึกอยู่ละ หนึ่งถ้วย อ่ะ หนึ่งเหรียญ แล้วนี่คือสองถ้วย สองถ้วยมันคือลักษณะของชายหญิง อ่ะ คุณอาจจะไม่ใช่ชายหญิงก็ได้ แต่หมายถึงการที่มีความเป็นชู้สาว มีความเสน่หากันและกันนะคะ ก็เลยมองว่าของที่คุณจะได้รับแบบมันไม่ใช่จากเพื่อนปกติทั่วๆไปนะ คุณจะได้รับของฝากโดยเฉพาะนะคะ Universe อืม เหมือนเป็นของฝากจากแดนไกลอะ่ะ ที่มองว่ามันไกลเพราะว่าอะไร นี่ค่ะ เป็น Eight of Swords คือไกลจนคุณแบบมอง มันมองไม่เห็นนะ คือมันไกลมากอะ คิดว่าน่าจะเป็นของจากต่างประเทศนะคะ อืม ของมันมาค่อนข้างไกล คุณที่มองไม่เห็นแล้วก็บ้านเราไม่มี ใช่ คนที่นำมาให้คุณนะคะ จะเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำ อืม กรกฎพิจิกมีน หรือไม่ก็คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ใช่ อาทิตย์หรือวันจันทร์ก็ได้นะ คือคุณจะได้รับของกำนัลจากพวกเขาเหล่านั้น ซึ่งให้ด้วยความสนิทเสน่หาค่ะ <laughs> ให้แบบ อืม เพราะชอบอะ ใช่ คิดอะไรกับคุณมากกว่า ถ้าเป็นเพื่อนที่ให้คุณนะ เขาก็น่าจะคิดอะไรมากกว่านั้นน่ะ ที่ไม่ใช่แค่เพื่อนปกติ นั่นคือสิ่งที่ชาว IRIS จะได้รับช่วงนี้นะคะ คือแบบเป็นของกำนัลจากต่างแดนนั่นเอง ต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าเราแบบคุณโอเคกับของที่ได้รับไหม Seven of Wands Four of Wands Six of Cups ต้องบอกว่าของที่คุณได้รับนะคะ เป็นของน่ารักนะ เพราะนี่เป็นไพ่อะไรคะ Six of Cups มันเป็นอะไรที่คิดว่ามันเป็นสิ่งของที่ดูมุ้งมิ้งอะ่ะ เออ เป็นดูแบบอะไรที่มันเด็กๆ สดใสสดใสหน่อยมุ้งมิ้ง เป็นพวกโมเดล เป็นพวกตุ๊กตา หรือว่าถ้าเป็นของ beauty ที่นำมาฝากค่ะ มันจะมีความแบบ packaging สวยงาม มันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นของที่ที่ต้องละเอียดในการที่จะจัดหามาให้คุณจริงๆอ่ะ คือผ่านการเลือกแล้วเลือกอีกกว่าจะมาถึงคุณอ่ะ คุณก็เลยโอเค เพราะว่านี่ค่ะ เขาตั้งใจเลือกมากเลยนะ อืม เจ็ดไม้เท้า ใช่ไหม เหมือนคนที่มีความ active ความ ความใส่ใจ ตั้งใจมุ่งมั่นจะหาของชิ้นเนี้ยมาให้คุณโดยเฉพาะ โอ้ย น่ารักมากๆเลยนะคะ คือเป็นของมุ้งมิ้งที่มาจากต่างแดน ซึ่งค่อนข้างน่ารักและคุณก็ดีใจด้วยที่ได้รับมัน โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชคที่ชาว IRIS จะได้รับในช่วงนี้ค่ะ เป็นสิ่งของนั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อ๋อ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้กิ๊กด้วยเนาะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ชาว IRIS สวัสดีค่ะ ชาว COREOPSIS นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าช่วงนี้ชาว COREOPSIS เนี่ยค่ะ จะได้โชคอะไรเอ่ย เรามาดูกันค่ะ อันนี้นะคะ ชาว COREOPSIS ได้ Six of Wands Nine of Cups The Emperor Nine of Pentacles Three of Wands Judgment Nine of Pentacles Six of Wands สำหรับชาว COREOPSIS ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีโชคในด้านการเสี่ยงทายนะ จากทางไกลค่ะ เพราะว่านี่จะเป็นการเดินทางแน่ๆแหละ อืม เงินค่อนข้างพอสมควรนะคะ พอระดับ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ แล้วยังจะมาเจอกับ Nine of Pentacles อีกอะ ก็เลยมองว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคทางไกลค่ะ คุณเนี่ยจำเป็นต้องซื้อกับคนที่เป็นผู้ชาย คุณจะถูกโฉลกนะคะ กับถ้าเป็นแผงลอตเตอรี่อะไรเงี้ย ให้ซื้อกับผู้ชายที่ตัวใหญ่ๆหน่อย ผอมๆไม่เอานะคะ จะโฉลกกับคนที่ค่อนข้าง อ่า ดูตัวใหญ่โครงร่างใหญ่หน่อยเป็นผู้ชาย ใช่ ลักษณะก็ดูท่าทางใจดีอ่ะ เออ และถ้าถามว่า อ้าว เราจะเสี่ยงด้วยเลขอะไร ที่ก็ต้องบอกว่าถ้า judgment ขึ้นแบบนี้ คือจะบอกว่าช่วงนี้คุณจะฝันแม่นนะ ใช่ ไม่ว่าจะตีเลขแม่นหรือฝันเห็นเป็นตัวเลขเลย คิดว่ามีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงทายช่วงนี้จากความฝันของคุณเอง นั่นแหละ ซึ่งเป็นโชคจากทางไกล ฉะนั้นโชคของคุณในช่วงนี้ก็คือเสี่ยงทาย ถ้าเดินทางไปไหนนะคะ ที่มันไม่ใช่ทางที่คุณเดินทางกลับทุกวัน แล้วจะยิ่งดีมากถ้ามันเป็นต่างจังหวัด ต้องบอกว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดจะยิ่งถูกโฉลกกับคุณมาก เพราะมันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างไกลอะค่ะ ที่ไม่ใช่จังหวัดเรานั่นเอง อืม จะการเดินทางไกลนะคะ จะมาซึ่งโชคเห็นไหม คือมันเดินทางไปหาโชคนั่นเอง ก็ช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมซื้อติดไว้บ้างสักใบสองใบเป็นการเสี่ยงดวงดูเนาะ เผื่อจะได้รับโชคเล็กๆน้อยๆ พอให้ชื่นใจในช่วงนี้นะคะ เป็นลาภลอยนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชคที่ชาว COREOPSIS ช่วงช่วงนี้จะได้เนาะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชาว COREOPSIS สวัสดีค่ะ ชาว FALSE INDIGO นะคะ เราจะมาดูค่ะว่าช่วงนี้คุณมีโชคอะไร ไพ่ที่ชาว FALSE INDIGO ได้นะคะ ก็จะมี Knight of Wands Ten of Swords Justice Eight of Pentacles The Chariot Three of Pentacles Empress Page of Wands สำหรับโชคเรื่องแรกชาว False Indigo เหมือนจะมีโชคประมาณสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการงาน เห็นได้จากจากตรงนี้นะคะ เหมือนงานที่มันคุณได้รับเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักเห็นไหมดาบดาบปักเต็มหลังเลยนี่ก็แบบโอ้โหแขนสะบักสะบอมอะไรเงี้ย เหมือนช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับความยุติธรรม จากการที่ทำงานหนักอะ่ะ เป็นการได้รับผลตอบแทน บ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง อ่าหรือว่าให้ทำโปรเจกต์ที่มีความสำคัญมาก ต่อการเป็นผลงานของคุณน่ะ เพื่อที่จะได้โปรโมทอะค่ะ เลื่อนตำแหน่งในอนาคตในตำแหน่งที่มันดีขึ้น ในตำแหน่งที่คุณใฝ่ฝันอย่างเงี้ย เขาเราบอกให้โชคของคุณช่วงเนี้ยก็คือคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมจากการทำงานหนักมาอย่างเนิ่นนานเพราะนี่คือคนที่ทำงานอย่างขยันขันแข็งหลังคนหลังแข็งมาโดยตลอดส่วน Justice ก็คือแน่นอนค่ะเป็นเกี่ยวกับความยุติธรรมอยู่แล้วว่า เอออะไรที่ทำมา มานานแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้วคุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนจากงานหรือสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนค่ะในช่วงนี้ และเรื่องต่อมานะคะ คือเรื่องต่อมาถ้า ถ้าตอนนี้คุณมีแฟน หรืออาจจะมี something กับใคร <laughs> ก็แล้วแต่ ก็บอกว่ามีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือทำคนตั้งครรภ์ได้นะคะ เพราะว่านี่มีไพ่ The Empress โอเคแหละ ถ้ามันเป็นเรื่องของการที่คุณมีครอบครัวแล้วและอยากจะมีลูก ก็จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนฮอร์โมนของทั้งคู่อะค่ะดีมาก ร่างกายสมบูรณ์ดีและก็จะทำให้มีลูกได้เหมือนกันในช่วงนี้ เขาจะมาในช่วงนี้นะคะ หรือถ้า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรโชคจากสัตว์สองเท้าเนาะเวลาไปดูดวงมาประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่ได้คบกับใครจริงจังนักยังเล่นๆอยู่ก็ระวังเรื่องของการพลาด อืม พลาดแล้วก็จะทำให้อาจจะท้องได้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะต้องป้องกันชั้นสองชั้นหมายถึงว่า ก็ต้องป้องกันตัวเอง save ตัวเองระดับหนึ่งด้วย ใช่ ส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชาย ก็ยิ่งยิ่งต้อง save มากๆค่ะ อืม ถ้ารักสนุก ก็ต้องป้องกันเยอะๆนะคะ แต่จะเป็นโชคดีค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะมีลูกในช่วงนี้คือคุณมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรนั่นเอง ก็เป็นโชคในช่วงนี้นะคะสำหรับชาว False Indigo ค่ะ ถ้าชอบนะคะก็เริ่มกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์เป็น feedback ให้กิ๊กด้วยเนาะค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ชาว False Indigo สวัสดีค่ะ ชาว Magnolia เรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคเรื่องอะไรค่ะไพ่ที่ชาว Magnolia ได้นะคะ ก็จะมี The Star King of Pentacles The Tower Ten of Cups The Horn One King of Cups Two of Swords Four of Pentacles โหดูแล้วนะคะ ชาว MAGNOLIA กิ๊กคิดว่าช่วงนี้มีโชคเรื่องความรัก เกิดขึ้นอย่างกระทันหันค่ะ ด้วยความที่คุณได้ไพ่ The Tower เนาะไพ่นี้นะคะ ก็คือความรักอะ่ะ มันเรียกว่ารักแรกพบประมาณนี้ค่ะ คือเห็นแล้วชอบเลย เห็นแล้วเหมือน เหมือนโลกมันหยุดหมุนอะโฟกัสไปที่เขาคนเดียว คนที่คุณตกหลุมรักนะ จะเป็นคนในลัคนาราศีธาตุดินค่ะ ก็จะมีพฤษภกันย์มังกร คือ มองเห็นแล้วแบบชอบเลยอะอยากจะแบบ อยากจะร่วมสร้างอนาคตดูสิคะอ่าไพ่สิบถ้วยมันจะเป็นดอกแนว สร้างครอบครัวเลยนะ อยากได้เป็นคนรัก อยากอืมอยากสร้างครอบครัวคนนี้ ซึ่งเป็นคนในฝันไหม ใช่ The Star ค่ะ เป็นคนในฝัน อันนี้ก็เป็นคนลัคนาราศีธาตุดิน ซึ่งลักษณะของเขาแน่นอนค่ะว่าน่าจะเป็นคนลักษณะเพียว ผิวขาว แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่เหมือนผมดก คิ้วดกค่ะ ไม่ก็มีลักษณะใดลักษณะหนึ่ง อาจจะคิ้วบางผมดก หรือคิ้วดกผมบางก็ได้ อืม ประมาณนี้ และได้ติดต่อกันแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเจอแล้วจบ แต่เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไพ่ลักษณะของ Two of Swords ก็คือแน่นอนว่ามันจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันด้วย คือเขาเรียกว่าได้สานสัมพันธ์กันต่อในช่วงนี้กับคนลักษณะที่คุณได้พบเจอนะคะ แต่ว่ากี้ก็ต้องบอกว่า โอเคแหละ คุณอาจจะรู้สึก รักแรกพบกับชาวลัคนาราศีธาตุดินอย่างที่กิ๊กบอกมา แต่ว่าเชื่อความรักของคุณยังไม่จบแค่นั้นค่ะ กิ๊กคิดว่าจะมีคนเข้ามาเพิ่มในความสัมพันธ์นี้ เป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน นี่คนนี้ เขาจะแก่กว่าคนลัคนาราศีธาตุดิน ใช่ คนนี้จะเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ มากๆเลย คนแรกจะหนุ่มๆกว่านิดนึง อืม คนที่สองเนี่ยจะมีอายุมากกว่า ใช่ แล้วก็มีในความธาตุน้ำของเขาอะค่ะ ก็จะไม่ได้ผอมเพรียวขนาดนั้นนะ อาจจะติดความ อ่า มีความเนื้อเจ้าเนื้อเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อ่า คนเนี้ยเขาแบบมาหลงชอบคุณนะ แอบหลง มาหลงรักคุณแหละ แต่ถามว่าคุณคุยกับทั้งสองคนได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้ เพราะมันมีไพ่ของการติดต่อสื่อสาร ก็คือสามารถจะบอกว่าศึกษาทั้งคู่ได้เหมือนกันนั่นเอง แต่ว่า ก็อยู่ที่คุณเลือกอะค่ะ ก็เลยต้องบอกว่าชาว MAGNOLIA ในช่วงนี้มีโชคทางด้านความรักนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชคของชาว MAGNOLIA ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์ feedback เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ชาว MAGNOLIA สวัสดีค่ะ ชาว ASTERS ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้คุณมีโชคในเรื่องอะไรค่ะ สำหรับไพ่ที่คุณได้นั้นก็จะมี นี่ Page of Cups Page of Swords Hangman Six of Pentacles Queen of Pentacles King of Swords The Lover Page of Pentacles อย่างแรกเลยเป็นเรื่องเงินชัดเจนค่ะสำหรับแถบไพ่ข้างบน อืม อันนี้ค่ะ Hangman หมายถึงการติด ใครก็ตามที่ติดเงินคุณ <laughs> หรือว่าคุณอยากจะทวงถามเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดีมากนะคะ ที่เหมือนคุณขอเขาแล้วเขาจะจะให้คืน เราในฐานะเจ้าหนี้ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ใครนะคะ แล้ว โอ้ช่วงนี้แบบเออคุณจะส่งเงินเราไหม มีให้เราบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีให้นะ ซึ่งลักษณะลูกหนี้คุณนะคะ ก็เหมือนไม่ได้มีคนเดียวนะ แน่นอนเขาเป็นลัคนาราศีธาตุลมกับธาตุน้ำที่คุณถ้าเป็นลัคนาราศีธาตุลมก็คือมิถุนตุลกุมลัคนาราศีธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีน จริงๆคือคุณน่าจะเป็นคนที่ คนชอบยืมเงินนะ ประมาณนั้นนะคะ คือ เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น แสดงว่าคุณจะต้องดูเป็นคนที่ใส่รวยแน่เลยอะเพราะนี่เป็นอะไร เนี่ยค่ะ Queen of Pentacles เห็นไหมคุณน่ะถือเหรียญ หมายความว่าเขาคิดกันว่าคุณน่ะน่าจะ standby สามารถให้เงินพวกเขาได้เวลาพวกเขาช็อตนั่นเอง อืม อย่างคุณเป็นคนใจดีมากๆด้วย ถ้าถามลูกหนี้อ่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าคุณมีลูกหนี้หลายคนก็อาจจะไม่ได้คืนจากทุกๆคน แต่ลูกหนี้ที่คุณแสนประทับใจและน่าจะคืนให้คุณได้เกือบหมดเลยก็คือคนในลัคนาราศีธาตุลมคือมิถุนตุลกุมใช่ค่ะ ถ้าลูกหนี้คุณในลัคนาราศีสามธาตุนี้นะ คือคิดว่าอ่าน่าจะได้เงินคืนนี่แหละในช่วงนี้ แต่ถ้าลัคนาราศีธาตุน้ำก็พักไว้ก่อน คุณจะยังไม่ได้คืนจากเขานะ อาจจะได้บ้างแต่ก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ และโชคต่อมานะคะสำหรับชาว Aster ก็คือ ในเรื่องของ การลงทุน การลงทุนกับคนที่คุณรักอ่ะเนี่ยพอ Lover ขึ้นมา แล้วนี่คือเป็น Page of Pentacles ค่ะ หมายความว่าถ้าคุณลงทุนกับคนรักมานานแล้วอะไรเงี้ยร่วมกันมีหุ้นลงทุนอะไรมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังจะก่อเกิดกำไรนะคะ ต้องบอกว่า กับคุณกำลังจะได้รับดอกผล จากสิ่งที่เคยลงทุนหรือว่าทำลงไปกับคนรักของคุณในช่วงที่ผ่านมานั่นเองอช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กำลังจะได้รับแล้วคือมีโชค ทางด้านการเงินเนาะส่วนใหญ่ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโชคของชาว Aster ค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะคะ หรือคอมเมนต์ feedback เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ชาว Aster